เมื่อคุณหนูสาวสวยและรวยมากที่มีคนรับใช้นับสิบคอยดูแลทุกย่างก้าว ต้องมาใช้ชีวิตแบบคนปกติ อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ สภาพทรุดโทรม โดยต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง เพื่อมัดใจผู้ชายในฝัน เธอจะเปลี่ยนแปลงทนใช้ชีวิตแบบยากลำบากได้หรือไม่ หรือจะเปลี่ยนใจเลือกหนุ่มหล่อที่ดีพร้อม ทั้งฐานะหน้าตา แถมยังช่างเอาอกเอาใจ สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง รักสุดจี๊ดคุณหนูสุดแซ่บ เรื่องราวของคุณหนูคารินโอริยามะ ลูกสาวมหาเศรษฐีพันล้าน ชีวิตของเธอนั้นสุขสบายแบบไม่เคยต้องทำอะไร เธอมีความฝันอยากจะพบเจ้าชายเหมือนในหนังสือนิทาน ซึ่งเอบินะหนุ่มหล่อลูกเศรษฐีคนนี้ก็หลงรักเธอมาตั้งแต่เด็ก เขานำดอกไม้มาให้คาริน โดยบอกว่าจากเจ้าชายเหมือนในนิทานที่เธอชอบ แต่คารินกลับมองเป็นเรื่องตลก เพราะทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ในวันแรกของการมาโรงเรียนใหม่ คารินก็เห็นสาวๆ พากันกรี๊ดกราดเรียกเจ้าชาย เธอจึงรีบตามไปดูที่สนามบอล ก็เห็นนาโอะกำลังโชว์ลีลาแบบอย่างหล่อ ทำให้คารินปิ๊งเขาตั้งแต่แรกพบ เธอเดินตรงเข้าไปในสนามจนถูกลูกบอลอัดเข้าเต็มเป่า ซึ่งชายคนที่เข้ามาช่วยก็คือนาโอะ คืนนั้นพ่อและแม่ได้จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดอายุครบ สิบหก ปีให้แก่คาริน พร้อมกับข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่าเธอจะต้องแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อเลือกไว้ให้ พอบรรพบุรุษมาเข้าฝันพ่อบอกไว้ว่าให้คารินแต่งงานตอนอายุครบ สิบหก ปี ซึ่งผู้ชายคนนี้ทั้งเรียนดีเล่นกีฬาเก่ง แน่นอนว่าคารินก็โวยวายไม่ยอมแต่ง แต่เมื่อได้เห็นว่าชายคนนั้นคือนาโอะ คารินก็แบบว่าคนนี้แหละพ่อของลูกในอนาคต ตอนนั้นเองพ่อก็ขอโทษคารินที่คิดจะบังคับให้เธอแต่งงาน และบอกลูกสาวว่าเขาจะรีบไปเข้านอนเพื่อขอโทษบรรพบุรุษ พอพูดจบคารินก็รีบแย่งแฟ้มมา แล้วบอกว่าถ้าพ่อพูดขนาดนี้หนูแต่งก็ได้ค่ะ อันนี้ทำเพื่อพ่อแน่เหรอวะ ซึ่งคารินนั้นฝันมาโดยตลอดว่าในพิธีแต่งงานจะมีแขกมากมายมาร่วมงาน แต่พอเอาเข้าจริงแล้วกลับว่างเปล่า คารินจึงถามว่าทำไมถึงไม่มีแขกเลยสักคน นาโอะก็บอกว่าแค่เราสองคนก็พอแล้ว และบอกอีกว่าเรื่องแต่งงานไม่ต้องให้คนที่โรงเรียนรู้ เป็นความลับพิเศษของเราสองคน คารินก็โอเค พอบาทหลวงพูดว่าได้เวลาสวมแหวนแต่งงาน นาโอะก็บอกว่าไม่มี เพราะถ้าใส่แหวนทุกคนก็จะรู้เรื่องนี้กันหมด ซึ่งคารินก็เข้าใจ แล้วบาทหลวงก็พูดว่าให้เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาว แต่นาโอะบอกว่าไว้ทำตอนที่อยู่กันสองคนนะ ซึ่งคารินก็โอเค โอ้โห น่ารักฮะ ทั้งคู่ได้ลงชื่อจดทะเบียนสมรสกัน จากนั้นพ่อและแม่ก็พาทั้งคู่นั่งรถมาส่งที่เรือนหอ แบบว่าโคตรโทรม บรรยากาศชวนขนหัวลุก จนคารินบ่นว่านี่มันบ้านผีสิงชัดๆ แล้วเจ้าของบ้านก็วิ่งออกมาต้อนรับ แม่งน่ากลัวกว่าบ้านอีก คารินบอกพ่อว่าไม่เอาบ้านหลังนี้ แต่พ่อก็เล่าว่าเมื่อ สิบหก ปีก่อนตอนที่คารินเกิด บรรพบุรุษได้มาเข้าฝันบอกพ่อว่าจงให้ลูกอยู่ในสถานการณ์ที่ขัดสนและพอเพียง เพราะจะก่อเกิดสายสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ซึ่งคารินก็ไม่เอาเด็ดขาด ทำไมหนูต้องทนอยู่ในบ้านสกปรกแบบนี้ด้วย แต่พอนาโอะบอกว่าอยู่ที่ไหนก็มีความสุข เพราะคารินจะช่วยเหลือเขาในฐานะภรรยา คารินที่ได้ยินคำว่าภรรยาก็เลยตกลงยอมอยู่ที่นี่ เมื่อเข้ามาภายในบ้านนาโอะก็บอกว่างั้นเรามาถอดกันเลยดีไหม คารินก็ไม่รอช้าคิดจะรีบถอดชุดออก แต่เขากลับบอกว่าฉันหมายถึงรองเท้าต่างหาก ทำเอาคารินเขินไปเลย หนูก็คิดว่าพี่จะชวนทำอย่างอื่น แม้บ้านจะเล็กแต่คารินก็ดีใจที่ได้อยู่กับคนที่เธอรัก นาโอะบอกว่าแม้เราจะแต่งงานกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่สามีภรรยากัน เราสองคนต้องแยกห้องนอน คารินก็งงว่าทำไมต้องแยกห้อง แล้วนาโอะก็บอกอีกว่าเราต้องรับผิดชอบเรื่องส่วนตัวของตนเอง ที่สำคัญห้ามให้คนที่โรงเรียนรู้เรื่องแต่งงาน เพราะถ้าคนอื่นรู้เราจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน ซึ่งคารินก็ยังคงดีใจ มองว่าเป็นความลับพิเศษระหว่างเรา แล้วนาโอะก็บอกความจริงทั้งหมดว่าเขามาเป็นเขยบ้านโอริยามะเพื่อสืบทอดธุรกิจแลกกับการปลดหนี้ที่พ่อของเขาก่อเอาไว้ และยังออกค่าเล่าเรียนให้อีกด้วย ซึ่งคารินไม่เคยรู้เรื่องดังกล่าว เธอยังคงดีใจที่ได้แต่งงานกับนาโอะ เพราะมองว่าเขาเท่ดี แล้วนาโอะก็บอกว่าเขาเกลียดผู้หญิงโง่ที่แต่งงานเพราะหน้าตา
ไอ้สัส
อันนี้คารินไม่ได้พูดนะครับ สิ่งที่นาโอะพูดทำให้คารินคิดว่าตัวเองแค่ฝันไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเวลา สิบโมงเช้า ต้องรีบไปโรงเรียน ซึ่งเธอต้องอาบน้ำทำทุกอย่างด้วยตนเอง แถมในครั้งนี้ยังไม่มีคนขับรถมารอรับอีกต่างหาก กว่าคารินจะมาถึงโรงเรียนก็เลิกแล้ว เอบินะเข้ามาถามด้วยความสงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งเธอก็เกือบหลุดปากเล่าให้เขาฟัง เอบินะเห็นสภาพคารินแบบนั้นจึงคิดจะโทรถามคาบูรางิหัวหน้าคนรับใช้ คารินตกใจมากรีบแย่งโทรศัพท์มาปาทิ้งแล้วหนีไป วันนั้นคารินกลับมาที่บ้านดึกมาก เมื่อมาถึงก็ถูกนาโอะต่อว่า ดึกดื่นป่านนี้ไปทำอะไรมา และขอร้องว่าอย่าทำให้เขาต้องเกลียดเธอไปมากกว่านี้ คารินก็เลยร้องไห้โวยวาย บอกว่าเธอไม่รู้ทางไปโรงเรียนต้องเดินเท้าไป หิวก็หิว เงินก็ไม่มี จะให้ทำยังไงก็คนมันไม่รู้ พอนาโอะได้ยินแบบนั้นก็อดขำไม่ได้ เพราะคิดไม่ถึงว่าเธอจะทำอะไรไม่เป็นขนาดนี้ แล้วบอกว่าจะสอนเรื่องพื้นฐานต่างๆให้ คารินจึงถามว่าถ้าทำได้เขาจะชอบเธอหรือเปล่า นาโอะก็บอกว่าไม่ พอเธอได้ยินแบบนั้นก็หงายท้องเลยครับ แต่เมื่อนาโอะบอกว่าเขาจะมองเธอใหม่ คารินก็ตกลงลุกขึ้นมาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านทันที ซึ่งเธอก็ดูจะตื่นเต้นไปหมดซะทุกอย่าง เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ทำ เย็นวันหนึ่งคารินได้ทำอาหารเย็นให้แก่นาโอะ แม่งอย่างกับซุปสุดสยองของใจแอน นาโอะก็แบบว่ากินเข้าไปแล้วกูจะรอดหรือเปล่าวะ แต่ก็เสียไม่ได้ของมันต้องลอง พอกินเข้าไปก็อร่อยเฉยเลย ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยอันน่าตกใจก็คือ คารินใช้เงิน หนึ่งแสน เยนสำหรับอาหารมื้อนี้ อันประกอบไปด้วยกุ้ง ล็อบสเตอร์ และของแพงๆทั้งนั้น นี่กูกินอะไรเข้าไปบ้างวะเนี่ย ทาโอะบอกว่าต่อไปจะใช้เงินแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ พอได้ยินแบบนั้นคารินจึงโทรไปบอกพ่อว่าเธอใช้เงินหมดไปแล้ว พ่อจึงเรียกให้ทั้งคู่ไปพบ เมื่อมาถึงนาโอะก็รีบขอโทษสำหรับเรื่องเงิน แม่บอกว่าสงสัยเงินแสนเยนจะน้อยเกินไป นาโอะก็บอกว่าเงินที่ให้มามันไม่น้อยหรอก แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่รอบคอบ พ่อบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาที่ไม่เคยสอนให้คารินรู้จักค่าของเงิน แม่เลยบอกให้คาบุรางิไปเอาเงินมาเพิ่ม แต่ทาโอะก็บอกว่าไม่ต้อง เขาจะหาทางเอง ในคืนนั้นทั้งคู่ต้องนอนที่ห้องของคาริน ซึ่งเธอก็บอกนาโอะว่าหนูพร้อมแล้วนะคะ นาโอะจึงจับคารินขึ้นเตียง เอาแล้วเอาแล้ว และบอกว่าผู้ชายถ้าไม่รังเกียจของแบบนี้ทำไม่ยากหรอก และสอนคารินว่าอย่าพูดคำว่าพร้อมง่ายๆ แต่ถ้าผมได้เป็นนาโอะแล้วล่ะก็ <laughs> พอได้ยินแบบนั้นคารินก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วกลับดีใจมากที่ได้ยินคำว่าไม่รังเกียจจากปากของเขา นาโอะก็อารมณ์แบบว่าอะอีนี่เข้าใจอะไรบ้างหรือเปล่าวะ แต่เขาก็อดนอนอมยิ้มไม่ได้ในความโลกสวยของคาริน เช้าวันต่อมาคาบูรางิได้เตรียมรถจะไปส่งทั้งสองคนที่โรงเรียน แต่คารินบอกว่าไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวหนูจะนั่งรถไฟแทน การสิ้นเปลืองเป็นเรื่องไม่ดี ประโยคนี้ทำให้ทุกคนพากันตกใจ แล้วพ่อครัวก็เดินออกมาขอโทษคารินที่ใช้วัตถุดิบชั้นดีเกินไปในการทำอาหาร ถึงขั้นจะลงโทษตนเองด้วยการกวานท้อง คารินเลยชิงขอโทษก่อน ทำเอาแม่ถึงกับเป็นลม เพราะเป็นครั้งแรกที่เธอเอ่ยปากขอโทษคนอื่น ด้วยความที่เพิ่งเคยขึ้นรถไฟ คารินก็เลยทรงตัวไม่ได้ นาโอะจึงจับมือของเธอเอาไว้ ขณะที่คารินกำลังกินอยู่ เอบินะก็เข้ามาถามว่ายิ้มทำไม อูด้งชามละหกสิบเยน คารินก็ตอบว่าตอนนี้เธอไม่มีเงินจึงต้องประหยัด ทำให้เอบินะสงสัยว่าเธอกำลังมีเรื่องปิดบังเขาอยู่ ซึ่งคารินก็บอกว่าเปล่า แล้วสาวๆก็มาลุมล้อมนาโอะ แต่ที่เป็นประเด็นก็คือสาวคนนี้ที่นาโอะเรียกเธอว่าซายะ พอกลับมาที่บ้านคารินก็ซักถามใหญ่ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร นาโอะก็บอกว่าเพื่อน แต่เธอก็ไม่เชื่อโวยวายเสียงดัง จนเขาทนไม่ไหวตะคอกใส่บอกว่าหยุดสักที ทำให้คารินตกใจมาก พอนาโอะรู้สึกตัวก็รีบขอโทษ และขอตัวไปข้างนอก เพราะเขามีปมในใจสมัยเด็กที่แม่ชอบเสียงดังทำลายข้าวของ และชอบพูดว่าไม่น่าคลอดนาโอะออกมาเลย ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ห่างเหินกัน ในวันต่อมาที่โรงเรียนขณะที่คารินกำลังมองหาซายะ เธอก็เข้ามาทักจากด้านหลัง ซายะบอกให้คารินเลิกคบทาโอะซะ โดนดอกแรกเข้าไป แล้วเธอยังพูดอีกว่าเคยคบกับนาโอะมาก่อน ดอกสองก็ตามมาติดๆ ซายะบอกว่านาโอะคบกับคารินเพราะเรื่องเงิน บ้านเขามีหนี้สินเยอะ ซึ่งนาโอะก็ผ่านมาเห็นทั้งสองสาวคุยกัน ซายะยังบอกอีกว่าเธอเลิกกับนาโอะเมื่อรู้ว่าเขามีหนี้ อะ อีชั่ว แต่คารินกลับมองว่าคนที่มีก็ควรแบ่งให้คนที่ขาด เล่นเอาซายะถึงกับเสียหลัก และยิ่งคารินถามว่าบ้านพี่ไม่มีเงินเหรอ อยากได้ป่ะ ทำเอานางตัวร้ายถึงกับจุกเลยครับ ซายะบอกว่านาโอะมีดีแค่หน้าตาหล่อเท่านั้น คารินก็สวนกลับทันทีว่าเธอก็ชอบตรงหล่อนี่แหละ ทำเอาซายะอดคิดไม่ได้ว่าใหญ่นี่ปกติหรือเปล่าวะ เย็นนั้นหลังจากที่คารินสระผมเสร็จ นาโอะก็เข้ามาช่วยเป่าผมให้ และถามว่าเขาหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ คารินก็บอกว่าเขาหล่อมาก เรียนก็ดีเตะบอลก็เก่ง ดีไปหมดจนนาโอะต้องบอกว่าเลิกชมได้แล้ว คืนวันถัดมานาโอะกลับบ้านดึกมาก ทำให้คารินเข้าใจว่าเขาอาจจะมีเรื่องผู้หญิง แต่ความจริงแล้วนาโอะไปอ่านหนังสือไว้สำหรับสอบ ซึ่งคารินนั้นเอาตัวรอดมาด้วยการเดาล้วนๆ นาโอะบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเธอจะไม่รอดปีหนึ่งแน่ หลังจากวันนั้นคารินก็ตั้งใจเรียน จนครูเองยังตกใจที่เธอเสนอตัวเป็นคนแก้โจทย์ เอบินะแปลกใจมากที่คารินตั้งใจเรียน และเชื่อว่าเธอต้องทำเพื่อแฟน แต่คารินก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะเธอทำเพื่อสามีต่างหากล่ะ ในวันหนึ่งขณะที่คารินกำลังเดินกลับบ้านก็ถูกกลุ่มชายชุดดำเข้ามาจับตัว ซึ่งพวกมันก็คือลูกน้องของเอบินะ เขาให้คนไปตามสืบมาจนรู้ความจริงทั้งหมด คารินจึงขอร้องเอบินะว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ ซึ่งเขาก็ตกลงภายใต้เงื่อนไขว่าเธอต้องหย่ากับนาโอะ ไม่เช่นนั้นเขาจะแฉเรื่องทั้งหมด แล้วพวกเธอก็จะถูกไล่ออก เอบินะกักตัวคารินไว้ไม่ยอมให้กลับบ้าน จนกระทั่งนาโอะโทรมาจึงรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน นาโอะมาหาเอบินะเพื่อขอรับตัวคารินกลับ ไม่เช่นนั้นเขาจะโทรแจ้งตำรวจในฐานะสามี เอบินะเลยถามว่าเขามีอะไรกับคารินแล้วหรอ ซึ่งนาโอะก็ยอมรับว่าไม่ เอบินะบอกว่าเขารู้ความจริงทั้งหมด นาโอะแต่งงานกับคารินก็เพราะเรื่องเงินล้วนๆ นาโอะก็บอกว่าไม่ใช่ ตอนนี้เขารักเธอจริงๆ ซึ่งเอบินะนั้นไม่เชื่อและเล่าว่าเขาเฝ้าดูคารินมาตั้งแต่เด็ก เธอมีความฝันอยากจะเจอเจ้าชาย สวมชุดราตรีเต้นรำ มีแขกมากมายมาร่วมอวยพรในพิธีแต่งงาน พร้อมกับถามนาโอะว่าเคยทำให้คารินสมหวังสักอย่างได้หรือเปล่า เอบินะบอกว่าเขาจะเป็นคนทำให้คารินสมหวังทุกอย่างเอง แล้วเอบินะก็ยอมปล่อยตัวคารินกลับบ้าน ในวันรุ่งขึ้นนาโอะพาคารินไปออกเดทอย่างมีความสุข ซึ่งเธอก็บอกถึงทุกสิ่งที่เขาชอบ และทุกอย่างที่เขาเกลียด นาโอะจึงเล่าว่าเขาเกลียดเสียงดัง ก็เพราะว่าแม่ชอบโวยวายว่าไม่น่าคลอดเขาออกมาเลย แต่คารินกลับบอกว่าเธอดีใจที่นาโอะเกิดมาบนโลกนี้ ทุกอย่างดีไปหมดจนกระทั่งนาโอะเป็นฝ่ายขอหย่า สิ่งที่เขาพูดทำให้คารินเสียใจมาก เอบินะจึงมาหาคารินที่บ้านเพื่อปลอบใจ และบอกว่าเขาจะเป็นคนทำให้เธอลืมนาโอะเอง เอบินะให้คารินได้เป็นเจ้าหญิงและเต้นรำเหมือนอย่างที่เธอเฝ้าฝันมาโดยตลอด หลังเต้นรำเสร็จ เอบินะบอกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าชายในอุดมคติของเธอ และคุกเข่าขอคารินแต่งงาน โดยบอกคารินว่าถ้าพร้อมแล้วค่อยให้คำตอบก็ได้ ทางด้านของนาโอะได้ขอลาออกจากโรงเรียน แล้วคาบุรางิก็นำเอกสารการหย่ามาให้ พร้อมกับหนังสือนิทานเรื่องโปรดของคาริน ซึ่งเนื้อหาในนั้นก็เหมือนนิทานเจ้าหญิงทั่วไปที่ได้พบกับเจ้าชาย มีงานแต่งงานใหญ่โตแขกร่วมงานมากมาย พร้อมกับแลกแหวนแต่งงานจุมพิตเจ้าสาว แต่สิ่งสำคัญที่เป็นตอนจบของนิทานนั้น คือไม่ว่าจะเผชิญปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ทั้งสองจะยิ้มและสู้ไปด้วยกัน เมื่ออ่านจบนาโอะก็ตรงมาหาเอบินะที่บ้าน เพื่อร้องขอคารินคืนจากเอบินะ นาโอะบอกว่าจากนี้ไปเขาจะอุทิศทั้งชีวิตเพื่อทำให้คารินมีความสุข ต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ตาม นั่นแหละคือสิ่งที่เอบินะอยากได้ยิน เพราะรู้ดีว่าคารินไม่ได้รักเขา จึงบอกนาโอะว่าตอนนี้คารินคงอยู่ในบ้านโทรมๆหลังหนึ่ง นาโอะจึงรีบไปหาคารินที่บ้าน และขอโทษที่เขามันโง่เอง แล้วนาโอะก็จูบคาริน เธอจึงถามว่าตอนนี้เขาชอบเธอหรือยัง นาโอะก็บอกว่าไม่ได้ชอบ แต่รักเลยแหละ ห้าปีผ่านไปทั้งคู่ได้จัดพิธีแต่งงาน โดยมีแขกมาร่วมงานมากมาย เจ้าชายได้สวมแหวนและจุมพิตเจ้าหญิง แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูจบถ้าผมเป็นคาริน ผมคงเลือกเอบินะ ทั้งหล่อทั้งรวย คอยเอาใจใส่เรามาโดยตลอด แถมยังรักเรามาตั้งแต่เด็ก แต่ก็อย่างที่คนมักพูดกันว่า คนที่ไม่ใช่จะทำให้มันใช่ก็คงเป็นไปได้ยาก ถือเป็นหนังแนวน่ารักสนุกสนานเบาสมอง ดูได้สนุกเลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับจะเลือกใคร เอบินะ หรือว่านาโอะ ส่วนผมนั่นแหละครับ ผมเลือกคาริน ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ทั้ง YouTube และแฟนเพจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปตามหาเจ้าหญิงก่อน ขอแบบนิสัยเป็นคนขี้เอาใจ สวัสดีครับ